เดี๋ยววันนี้เรามาทำข้าวหน้าเนื้อพริกเผาสไตล์จีนกันต้องบอกว่าเป็นเมนูทดลองที่ผมทำแล้วถูกใจมากๆจนอยากให้ทุกคนลองทำตามดูนะครับแล้วจะถูกใจและถูกปากแน่นอนทำตามง่ายไปดูกันนะครับผม ขั้นตอนแรกเราจะหมักเนื้อไว้สัก10นาทีนะครับเราจะโรยด้วยพริกไทยแล้วก็เกลือทั้งสองด้านนะครับเราจะหมักทิ้งไว้อย่างน้อย10นาที พอตอนนี้เนื้อหมักครบ10นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับผมตั้งกระทะจุดไฟนะครับแล้วก็ใส่เป็นน้ำมันพริกเผาเนี่ยใส่ลงไปแล้วก็มีเนื้อพริกเผาเล็กน้อย ค่อยๆเกลี่ยให้เต็มกระทะนะครับ และพอน้ำมันเดือดนะครับเราก็นำเนื้อไปทอดนะครับผมจะทอดด้านละ45วินาทีเนื้อที่ผมใช้วันนี้จะเป็นส่วนของสันสะโพกนะครับถ้าใครใช้เนื้อส่วนอื่นก็ได้เช่นเดียวกันแล้วก็อันนี้เป็นเคล็ดลับนะครับผมอยากให้เนื้อมีความแบบหอมพริกมากยิ่งขึ้นผมจะนำพริกแห้งเนี่ยไปทอดร่วมกันด้วยนะครับค่อยๆทอดไปด้วยกันเราค่อยๆทอดนะครับ45วิแล้วก็พลิกด้านนะครับระหว่างนี้เราล้างต้นหอมนะครับแล้วก็นำต้นหอมเนี่ยมาซอย และแล้วตอนนี้เนื้อก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะนำเนื้อมาพักไว้นะครับผม10นาทีรอให้เนื้อเขาคลายตัวนะครับแล้วเราค่อยมาหั่นกัน เนื้อทอดพริกเผาสไตล์จีนของเราวันนี้จะกินกับข้าวสวยไทยร้อนๆนะครับแล้วก็นำข้าวสวยเนี่ยใส่ในชามแล้วก็พอเวลาครบ10นาทีนะครับเราก็ค่อยๆสไลด์เนื้อนะครับแล้วก็นำมาตัดใส่ชามนะครับ สุดท้ายเนี่ยเราจะโรยต้นหอมและก็ตอกไข่ไก่แยกไข่ขาวไข่แดงออกจากกันแน่นอนว่าไข่แดงเป็นไข่ที่เกรดกินดิบได้นะครับใส่ไข่แดงลงไปหน้าตาน่ากินมากๆกับข้าวหน้าเนื้อพริกเผาสไตล์จีนของเรานะครับพร้อมที่จะรับประทานแล้ว คือเวลากินเมนูอาหารแบบเผ็ดสไตล์จีนอะต้องมีน้ำฟักเนี่ยเหมาะที่สุดละ คำนี้จะมีแบบไข่แดงดิบแล้วก็ ต้นหอม เนื้อทอดแล้วก็ตัวซอสพริกของจีนแล้วก็พริกทอดนี่คือแบบ ข้าวสวยร้อนๆหอมมาก ผมว่าเมนูนี้ทุกคนสามารถทำตามได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าขั้นตอนมันไม่ได้ซับซ้อน และวัตถุดิบสามารถหาได้ใกล้ตัวซื้อได้ตามทั่วไปได้เลยครับผมถ้าชอบคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางที่ทุกคนได้เห็นแล้วก็ฝากคลิปของฟูด้วยบ๊ายบาย